ก็ต้องกราบสวัสดีกันด้วยนะฮะวันนี้ก็พบกับผม Stave Kung นะฮะ ก็จะมา เล่นในเกม <coughs> เกมอะไรไม่รู้ผมก็เพิ่งเล่นนะ เกมนี้สามารถพูดด้วยกันได้พูดกันได้นะฮะผม แต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยพูดกันหรอกนะ ตอนนี้ผมก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะ จากที่ไปขอนแก่นมาก็สนุกมาก น่าจะเสียงดังน่าดู ปิดเสียงก่อนดีกว่า จะมาตีให้ดูนะว่าผมเก่งแค่ไหน ฮ่าฮ่าฮ่า ได้เหรียญแล้ว โอเคขอบคุณครับ นี่นะผมเล่นแบบเป็นเฟสนะเวล7นะ เขาก็จะไปเล่นกับคนกันเลยนะฮะ VH 33ดีกว่าหาง่ายดี55หาโคตรยากอะ ซึ่ง33เนี่ยผมแพ้ตลอดเลยนะ ไม่รู้จะแพ้ก็อ๋อมีบอทนะบอทหรือเปล่าไม่น่าจะบอทนะ <coughs> กลับมาจากนู่นนะโคตรเย็นเลยหนาวด้วย เป็นหวัดเลยครับเป็นหวัดเลย ไหน อ่าฮะ ครบเอาตัวนี้แหละอ่าฮะ ผมเพิ่งได้มานะตัวนี้ เอา แล้วกดไอ้นี่ยังไงมาเปลี่ยน อ๋อนี่ไงเปลี่ยนให้ละ รูปเท่เลยฮะอ่านดูนะฮะ กันตะพินทองนะ อะไรไม่รู้ ฮะ กิติชัยธรรมกิจ กิจ อะไรวะ อ่านไม่ออกไปแม่ง โอ้ยตอนนี้ผมช้าอยู่คนเดียวเน็ตกาก กะว่าจะเติมเน็ตบ้าน ไฟแรงแซงทางโค้ง โอ้โหดูมันตัวเหมือนกัน ลองฝั่งเราชนะแน่นะฮะ ดูแล้วนะฮะเพราะว่าไอตัวข้างล่างสุดนะฮะสายยาดองนะฮะ ลองดูนะฮะมันแพ้ผม <coughs> หรือมันอาจจะเก่งกับผมก็ได้นะฮะ ออก skill กลางแล้วก็อันนี้นะฮะ เตรียมวิ่งเลยฮะ นี่ปล่อยให้แล้ววิ่ง ไปฮะ เราต้องไปถึงก่อนใครนะ โอ้โห วิ่งช้ามาก บอกเต็งเต็ง โอ้ยกระตุกนะ กระตุกนิดนึง เพื่อน ไปเลย บุกมอน 3-3 ทุยหนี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  โอ้โห ยิงมัน เอาเลย อย่างนั้นเนี่ย เอาผมได้คิวแล้วฮะ ลาดคิวผม แหม ไม่ได้เนี่ย ช่วยตีป้อมหน่อย ช่วยตีป้อมหน่อย ตี ผมได้นะฮะ โอ้ไม่ทันชาวบ้านเขา ยิงมันเอาดิเฮ้ยเร็ว ผมได้อีกแล้วนะ ทำไมมันอ่อนจังวะเล่นกับคนเนี่ยเฮ้ย แปลกๆเนาะ โอ้ยตีป้อมอย่างเดียวเราไม่ต้องสนใจอะไร โอ้สนใจได้แล้วล่ะ เฮ้ยมึงลัดคิวเอ้ย อะไรเนี่ย อะไรอะไร อะไรอะไร อะไร นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ลัดคิวผมเยอะโอ้ชิต นี่ตอนนี้สามารถ หยุดผู้ศัตรูได้นะครับผม นี่เลยใครได้วะ ผมได้นะครับผม มึงอย่าเพิ่งตีป้อมไอ้นั่นกันดี มึงตีคนก่อน นี่ผมถึกนะไม่ต้องกลัว ตายเป็นตายเลยมันยิงป้อมมันยิงผมอยู่ ยิงโยโฮชนะแล้ว อย่างรวดเร็วนะฮะ <coughs> ฝั่งผมบอกแล้วผมชนะแน่นอนเลย ไม่รู้ว่าเกมนี้มีตัวแยกร่างหรือเปล่าชอบจัง MVP ครั้งที่3คืออะไรเด้อไม่รู้จัก โห6ตาย0แม่งลาดกูไป5ตัวทุย นะฮะ โอ้ย ตะของหรือ VS 55ดีวะเนี่ย ตะของคืออะไรไม่เคยเล่นต้องไปเล่นนะ ไม่รู้คืออะไร โอ้โห อ๋อ ฝั่งเรายังไม่ครบเลยนะขาดหนึ่ง ตัว โอ้ยขี้เกียจไปเริ่มต้นใหม่นะเว้ยรีบกดเร็วๆเข้า โอ้ย กดสักที เริ่มต้นใหม่แล้วเนี่ย นั่นไง ชีวิตนี่มาแล้ว อ้าว เพื่อนผมไปอยู่ฝั่งโน้น เดี๋ยวกูเสร็จแล้วก็รีบๆหน่อยดิเฮ้ย เอ้า โอ้โห มาตัวนี้ก็สวยสิครับ ผมเล่นไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่ สวัสดีครับชาวโลก ได้ยินผมบอ เสียงดังจังเลยบอ มี โอ้โห มา skill เดียวกันทั้งนั้นเนี่ย โอ้โหไม่เหมือนแค่สองสามตัวเอ้ยไม่เหมือนแค่ตัวเดียวเองเนี่ย ตัวบนมีตัวนี้มีตัวล่างไม่มีตัวกลางอะนะ ตัวนี้ก็มีอยู่ข้างผมนี่ก็ไม่มีนี่หว่ามีสองตัวนี่หว่าไม่เหมือน ข้างเรานะ ก็มันโอ้โห ฮัลโหล come on baby อ๋อด่านนี้ ชอบเลยฮะท่านผู้ชม โอ้อาจจะแหลกไปหน่อยนะฮะ ว่าแต่ว่ามันแหลกเพราะอะไรวะ ดึงโอ้โอ้คืออะไรวะแหลก โอ้ยใส่ skill โอ้ หนีเลยครับ โอ้ขอ test นึงฮะ ทำไมมันแหลก ตอนนี้ยังซื้อของไม่ได้หรอกมั้ง เฮ้ยมันเลื่อนไม่ได้วะเฮ้ย อ้าว แหลกนะแหลก เฮ้ย มันแนะนำของกากๆให้ผมนี่หว่า เราต้องไปหาเอง โอ้ย จะแหลกไปถึงไหนวะ เฮลนี่เออ แหมว่าพลังป้องกันดิ เลื่อนขึ้นก็ไม่ได้นี่ เอาอันนี้ไว้ก่อนแล้ว ออก โทษทีนะครับคุณพี่ผมแหลกมากเลย แหมอาจจะทำให้ทีมเสียหายหรือแพ้ก็ได้เนี่ย โอ้ย ไม่รู้ไปเพราะอะไรนะฮะ เอ้า อะไรวะเนี่ย เออ แต่ที่จะไปรัดคิวเขา กดอะไรมั่วตัวหมดเอ้ย อ้าว อ๋อฮะ อ๋อฮะ เฮ้ยมึง เออ ก็ออกก่อนนะครับผมแม่งโคตรแหลกเลย มันเพราะอะไรไม่รู้ ฮะ ก็โหลด นานเลย โหดช้าจังเลยเนี่ย ในบรรดาพวกนี้นะครับผมชอบเป็นตัวไม่น่าที่สุดเนี่ยถือกงจักรอยู่เนี่ย โหดมาก มันสามารถทำให้ผู้ศัตรูอยู่นิ่งแล้วก็ยิงได้นะฮะ เป็นตัวแรกที่เราเริ่มเกมมาเลยนะฮะก็รู้สึกโหดนะฮะใครที่อยากจะลองเล่นร่วมกับพี่staveนะก็ เพิ่มเพื่อนกันได้นะฮะผม ทางเฟซทางไลน์ทางอะไรก็แล้วแต่นะฮะ ผมชอบมันที่มันถือกงจักรมันเท่ดี โอ้ยขี้เกียจเล่นแล้วนะไปเล่นสามอะไรดีวะ สามไอ้นั่นอะไร เอาทำไม ใครมาเหรอ สวัสดีวันปีใหม่ กำลังทำการสร้างต่อ แหลกตั้งแต่เข้ามาเลย เป็นโหมดปกติ จะเอา เข้ามาเดิมก็ได้ เข้าอันเดิมก็ได้เยอะ มาแล้วนะฮะ 99% บุกกันเลยพวกเรา ขอเหอะอย่าแหลก โอเคแม่เพื่อนโทรศัพท์จ้ะ 100% 100% โอ้ยเช็ดมันจะ แม่จะอะไรมันจะเข้าเกมสักทีนะ นาน แล้วก็หลุดออกมา โอ้กดอะไรไม่ได้เลย ชีวิต แสนเศร้า ก็ถ้าเล่นไม่ได้ก็จะมาเล่นเกม Clash of Clans ต่อฮะ แหมไม่รู้เป็นไรแหลกมาก โหขนาด Clash of Clans ยัง แหลกเลยผมรู้แล้วเป็นเพราะอะไร ชาร์จแบตอยู่แน่นอน นั่นไงมาเลย ดูสิดูสิ ไม่รู้ตีมันจะแหลกหรือเปล่านะฮะ ผมตอนนี้อยู่ในช่วงลดถ้วยนะครับผม ลดถ้วยอย่างมาก มันหกแล้วแค่ไหนแล้ว โอ้ยข้างนอกมันเยอะจริงๆเลยว่ะมันจะเข้าข้างในได้ไหมเนี่ย ตีไม่แตกก็ต้องลดถ้วยเอา นี่ นี่ อันนี้เลย โอ้โหเปก้า วาเลนไทน์เนี่ย โอ้โหไม่ปงไม่เปแล้ว เอาเลยพวกเข้าใน เข้าข้างในเข้าข้างใน เข้าข้างในเลยพวกฮ่าฮ่า โอ้โหออกปากนอกแล้วล่ะจังหวะนี้ เข้าในไป อย่างนั้นแน่อย่างนั้น ยิงไว้ยิงไว้ฝั่งนี้ไม่ต้องมาสนใจมัน ปล่อยแม่มัน โหโหบ้านเลยหนูบ้าน ไอ้หนูบ้านเลย ดีมากวิ ฝั่งนี้มันก็ช่วยอะไรได้มากเลย ตีบ้านไปตีบ้านไป ตีเข้าไปตีเข้าไปโอ้โหตูมตายหมดเลย โอ้โหโอ้โหพี่ฝั่งนี้กำลังจะเก็บ ตอนนี้วิข้างเรากำลังจะเก็บข้างนะฮะ โอ้ย อีกแค่ตีทีเดียวเอง มาแล้วนะ300,000มาอย่างง่ายดายนะผม วิรู้ใจนะฮะ ครั้งนี้นะฮะนางฟ้าลดไอ้นั่นลงมานะฮะผมก็ทำภารกิจเรียบร้อยแล้วนะฮะ บ้านยังเหมือนเดิมนะฮะยังไม่จัดใหม่ อันนี้ก็มีไอ้นั่นใหม่นะนี่แค่หนึ่งไอ้นั่นเอง ผมก็ยังไม่อัพต่อไปนะขี้เกียจอัพ นอนไปไส้หนู ไม่ต้องนอนแล้ว ก็กำลังจะทำเปก้าอยู่นะเปก้า เสียดายนะฮะบ้าน8มีช่างแค่2ตัว นะ น่าเสียดายนะ เก็บเพชรยังไงไม่รู้นะฮะใครเก็บเพชรเป็นก็มาสอนได้นะ โอ้ย ผมก็จะตัดต้นไม้อยู่นะก็ ทีปุ๊บก็ต้องออกใช่ไหมฮะ มันถึงจะมีต้นไม้ขึ้นมา ผมเล่นอย่างเงี้ยนะฮะ โอ้โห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  ฮะ ไป21 ทีแล้วเหรอ ก็ ครึ่งชั่วโมงแล้วนะโคตรไวเลย ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พี่stave นะฮะ เป็นกำลังใจกันด้วยนะฮะผม ก็สำหรับวันนี้ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขึ้นมาอยู่ที่2แล้วนะครับผม ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ